สวัสดีค่ะ Kiss the Girls จูบมรณะ เป็นเรื่องราวของตำรวจนักจิตวิทยาแผนกนิติเวช อเล็ก ครอส ซีรีส์เดียวกับหนังฝ่าแผนนรกซ้อนนรก ที่เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ เขาต้องข้ามเขตไปตามหาหลานสาวที่เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้หญิงที่หายตัวไป คนลักพาตัวโรคจิตได้ทิ้งเบาะแสเอาไว้ ในชื่อของนักรักคาสโนวา ติดตามชมได้เลยค่ะ ในเดือนมิถุนายน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ชายหนุ่มที่ตั้งฉายาตัวเองว่าคาสโนวาแอบซ่อนตัวอยู่บนห้องใต้หลังคาของครอบครัวเพียส แอบมองโคตี้และน้องสาวแครี เขาชอบดูพวกเธอตอนหลับมาก เขารักเธอทั้งสองคนนะ และทั้งสองก็รักเขา แค่ไม่รู้ตัว จะพิสูจน์ให้ดูว่าพวกเธอรักเขามากแค่ไหน คืนที่ทั้งบ้านหลับกันแล้ว เขาเข้าหาโคตี้เป็นการให้เกียรติก่อน เขาว่าเธอจูบตอบ ไปต่อที่น้องสาวเช่นกัน ไม่เว้นแม้แต่แม่ ทุกคนต่างรักและให้จูบกับเขา เขาใช้ยากับพวกเธอ บอกว่าก็แค่เข็มตำเอง แล้วจุดไม้ขีดไฟ ในช่วงนั้นยังมีข่าวฆาตกรต่อเนื่องในนามสุภาพบุรุษ เขาจะตัดข้อเท้าหญิงสาวที่สวยและแต่งตัวดี โดยมีดที่คมกริบ เอฟ บี ไอ ติดตามแต่ยังจับตัวไม่ได้สักที หก ปีผ่านไป อเล็ก ครอส มีเวลาว่างก็สอนเด็กต่อยมวย ออกกำลังกายไปด้วย เขาถูกเรียกให้ไปเจรจากับภรรยาที่เพิ่งฆ่าสามี เจ้าหน้าที่ข้างนอกถามว่าเอาเสื้อเกราะไหม เขาว่าไม่ พอเปิดประตูเข้าไปถึงกับสะดุ้ง เพราะผู้เป็นภรรยาเอาปืนจ่อเข้าไปในปากตัวเอง เขาบอกว่าแค่มาคุย เพราะเขาเป็นจิตแพทย์อยู่แผนกนิติเวช เอาปืนออกเถอะจะได้คุยสะดวก เอาไปที่อื่นจ่อหัวก็ได้ ผลมันไม่ต่างกันหรอก เขาสังเกตแก้วเหล้าถามว่าสามีทำร้ายบ่อยไหม นี่คงใส่เสื้อปิดรอยฟกช้ำ ถ้าคุณตายแล้วใครจะรู้ต้นเหตุจริงๆ ผมรู้จักทนายเก่งๆเรื่องนี้หลายคน เดี๋ยวแนะนำให้ เธอถึงได้ส่งปืนให้เขาพอไปบ้านพี่สาวถึงได้รู้ว่านาโอมิหลานสาวหายตัวไปจากมหาวิทยาลัย แซมที่เป็นทั้งเพื่อนร่วมงานและลูกพี่ลูกน้อง ไม่อยากให้อเล็กซ์ไป เพราะแคโรไลนามันนอกเขตการทำงาน ใกล้จากวอชิงตันดีซีมาก แต่อเล็กซ์กลัวว่างานไม่คืบ นี่ก็หลายวันแล้ว ในเมืองเดอร์แฮมรัฐแคโรไลนา มีหญิงสาวโดนมัดมือด้านหลัง เธอขอร้องให้ชายหนุ่มที่ใส่ฮู้ดพูดกับเธอเหมือนแต่ก่อนเธอจะไม่ทำผิดอีก จะทำทุกอย่างตามที่เขาบอก เขาบอกให้เธอพูดว่ารักเขา เธอนิ่งจนเขาบีบแก้ม เธอถึงพูดตาม แต่เขาบอกว่าผมไม่เชื่อคุณเมแกน อเล็กซ์เดินทางมาถึงสถานีตำรวจเมืองเดอร์แฮม เขารอพบหัวหน้าแฮตฟิลด์ ผ่านไปสองชั่วโมง เลยติดตราตำรวจเดินเข้าไปเลย เขาไปเจอห้องหนึ่งที่จัดกระดานติดตามเรื่องหญิงสาวที่หายไป ในนั้นมีเมแกนรูปสุดท้ายเป็นนาโอมิครอส หลานสาวเขา มีตำรวจเข้ามา พวกเขารู้ว่าอเล็กซ์เป็นใคร นิกรัสกินยิ้มทำเป็นขอโทษที่เขาต้องรอนานบอกว่าตอนนี้ยุ่งกันเพราะมีฆาตกรรมที่ไม่ธรรมดาเดวิดไซบอกที่นี่เราทำงานสบายๆนิกชวนอเล็กซ์ไปที่เกิดเหตุเขาเล่าว่าเหยื่อทั้งแปดคนเป็นสาวสวยอายุ ยี่สิบ ปีต้นๆทั้งหมดมาจาก Research Triangle คนร้ายเตรียมตัวมาดีไม่มีพยานรู้เห็นเขาตัดผมแก้ผ้าเธอมัดกับต้นไม้นี่เป็นศพรายที่สามศพที่สองเขาทิ้งข้อความว่าคาสโนวาในที่เกิดเหตุมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและ เอฟ บี ไอ อเล็กซ์เห็นเหยื่อที่คลุมด้วยผ้าขาวนิกเดินมาบอกซะก่อนว่าไม่ใช่นาโอมิหรอกอเล็กเดินไปดูหลังต้นไม้มีแมลงวันตอมแล้วเห็นเงื่อนที่ตั้งใจทำเป็นพิเศษและผมกระจุกหนึ่งของเหยื่อนิกแนะนำผู้กำกับแฮตฟิลด์แฮตฟิลด์ถามว่าจะให้เรียกนักสืบครอสด็อกเตอร์ครอสหรือด็อกเตอร์นักสืบครอสดีเขาพูดต่อว่าเหยื่อชื่อเมแกนเมอร์ฟี่เป็นนักศึกษาปีที่สองเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คลายทักว่านักเขียนหนังสืออาชญากรรมที่ขายดีที่สุดมาแล้วบอกอเล็กซ์ว่าเจ้าคนนี้ข่มขืนเหยื่อจนช่องคลอดฉีกขาดก่อนเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมงแต่เขาปกปิดร่องรอยเก่งไม่มีรอยนิ้วมือเส้นขนหรือน้ำอสุจิเขาแค่มัดเหยื่อทิ้งให้สัตว์ป่าจัดการไม่มีร่องรอยการทรมานอดอาหารแม้แต่มอมยานิกขับรถพาอเล็กซ์ไปศูนย์ค้นคว้าไตรแองเกิลอเล็กซ์ไม่รู้หรอกว่าในนั้นมีเป้าหมายใหม่ของคนร้ายเดินอยู่ก็บอกทีมสืบสวนว่าคนร้ายพาเธอเข้าป่าลึกข่มขืนตัดผมพวกเธอออกเหมือนเป็นการลงโทษอาจจะผิดหวังในเรื่องความไว้วางใจแฮตฟิลด์ไม่ชอบนักหรอกที่อเล็กเข้ามายุ่งเขาว่าความไว้ใจบ้าบออะไรกันอเล็กซ์ไปห้องพักของนาโอมิเขาพิจารณารูปภาพและรอบๆห้องแล้วไปหาเซธแฟนของเธอถามเขาว่าเห็นไวโอลินของนาโอมิไหมมันไม่อยู่ในบันทึกของตำรวจด้วยซ้ำเซธบอกเธอมาซ้อมที่นี่บ้างแต่เอาไวโอลินกลับบ้านทุกครั้งเคทแม็กเทแนนเป็นหมอฝึกงานในศูนย์พยาบาลแคโรไลนานอกเวลางานอันเคร่งเครียดเธอจะออกไปฝึกต่อยมวยโชคร้ายที่คาสโนวากำลังติดตามเธอตีสามในคืนที่ฝนตกเคทรู้ว่ามีคนอยู่ในห้องเธอวิ่งหนีไปชั้นล่างชนกับตู้ปลาที่คนร้ายลากมาขวางจนแตกคนร้ายใส่หน้ากากลงมาพอถามว่าต้องการอะไรจากฉันเขาตอบทุกอย่างแล้วใช้ปืนไฟฟ้าช็อตเธอที่เปียกๆอยู่ตื่นขึ้นมาข้อมือก็ถูกมัดกับเตียงแล้วคาสโนวาที่สวมหน้ากากบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อมาตกหลุมรักกฎคือห้ามร้องขอความช่วยเหลือห้ามหนีและห้ามคิกบ็อกซิ่งเขารู้ว่าเธอฝึกการต่อสู้มาเขาฉีดยาระงับประสาทช่วงสลึมสลือก็ก้มตัวไปหาเธอบอกว่าไม่เป็นไรคุณอยู่กับคาสโนวาแล้วเขาถ่ายรูปเคทแล้วสแกนเข้าคอมส่งอีเมลไปให้ปลายทางถามว่าชอบรูปที่เพิ่งส่งมาไหมเธอพิเศษมากเสียงชายทางนั้นบอกแจ๋วเลิศมากๆเคทเปลี่ยนผ้าพันแผลมือเธอยังสั่นแต่ก็พอใส่เสื้อใส่ถุงเท้าได้ถึงเธอจะจำได้ว่าคาสโนวาห้ามร้องขอความช่วยเหลือเธอก็ยังตะโกนว่าแถวนี้มีใครไหม ใครก็ได้ช่วยด้วยเธอมองออกไปเห็นห้องอื่นๆมีกุญแจล็อกพอไม่มีใครพูดอะไรเลยตะโกนเสียงดังกว่าเดิมมีคนตอบเบาๆให้เธอเงียบซะถ้าเขาได้ยินเขาจะฆ่าคุณเธอดีใจที่มีเพื่อนเธอขอร้องให้คุยกับเธออย่างน้อยก็บอกชื่อมาหน่อยเริ่มมีคนบอกชื่อบางคนจำไม่ได้ว่าอยู่นานขนาดไหนนาโอมิครอสบอกว่าตัวเองน่าจะอยู่มาแปดวันแล้วเคทหาทางหนีตอนกินอาหารเธอแกล้งทำแก้วแตกแกล้งอ้วกเรียกร้องความสนใจจากคาสโนวาเขาเข้ามาดูเธอนั่งขดตัวเค้นน้ำตากล่าวขอโทษจะทำตามทุกอย่างเขาบอกยื่นแขนมาจะฉีดยาเธอยื่นแขนไปพร้อมกับพุ่งออกไปกระแทกเขาจนเสียหลักและวิ่งหนีออกไปคาสโนวาเรียกเธอด้วยเสียงอันดังทางเดินมีทางแยกจนเธอเลือกไม่ถูกแต่มีช่องหนึ่งมีแสงเธอเลือกทางนั้นโชคดีที่ประตูเปิดไว้จริงๆเธอวิ่งเข้าป่าแบบไม่รู้ทิศทางสุดทางเป็นหน้าผามีน้ำด้านล่างเขาถือเชือกตามมาทันบอกให้เธอใจเย็นๆเธอยอมตายกระโดดลงหน้าผาที่สูงลงไปยังผืนน้ำนั่นอเล็กไปสืบหมอวิกแซกหมอว่ามีคนมาปรึกษาเขาเยอะแต่เขาไม่มีเวลาลักพาตัวและทำลายสาวๆแน่อเล็กได้รับข่าวว่ามีการลักพาตัวเคสหมอฝึกงานเขาทำหน้าหนักใจเพราะการลักพาตัวถี่ขึ้นมีคนเอารูปมาสอดใต้ประตูห้องเป็นรูปหญิงนอนเปลือยบนเตียงด้านหลังลงชื่อว่าคาสโนวา เอฟ บี ไอ คลายมาดูหลักฐานใหม่อ่านข้อความเขียนด้วยลายมืออันสวยงามว่าภาพนางในฮาเร็มคือสมบัติล้ำค่าที่สุดของจักรพรรดิผู้มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีและบทกวียินดีต้อนรับสู่เมืองเดอแฮมดรครอสอเล็กว่านางในฮาเร็มคือทาสเพื่อเซ็กไซว่างั้นผู้หญิงที่เหลือก็มีชีวิตสิคนร้ายบอกเราเพื่ออะไรอเล็กว่าเป็นการแสดงถึงอำนาจเหนือกว่าของเขาคลายเสริมหญิงสาวที่ถูกฆ่าคงหัวแข็งไม่เชื่อฟังที่โรงพยาบาลมีนักข่าวรอทำข่าวเต็มไปหมดนิกบอกอเล็กว่าเด็กตกปลาเจอเคสที่แม่น้ำไวคากิลที่ไหลเชี่ยวนอกเมืองหมอผู้หญิงบอกตำรวจและ เอฟ บี ไอ ว่าเคทแม็กเทแนนช็อกมากโชคดีที่เธอเอาชีวิตรอดมาได้อาจจะเป็นชั่วโมงเป็นอาทิตย์ถึงจะให้การได้อเล็กรีบเข้าไปทักทายเขาเรียกชื่อหมอรูออกโกผมด็อกเตอร์อเล็กครอสเธอยิ้มบอกว่ารู้จักเขารวมถึงผลงานของเขาด้วยเขาขอคุยกับเคทเพราะคนร้ายลักพาตัวหลานสาวเขาไปหมอรูออกโกว่าชีพจรเธอลดลงเร็วมากอาจจะถึงตายได้ตรวจทั้งเลือดทั้งปัสสาวะไม่มียาอะไรอเล็กไปยืมหนังสืออ้างอิงการแพทย์ที่เคาน์เตอร์พยาบาลเขาปรึกษาหมอรูออกโกว่าอาการของเคสน่าจะได้รับยาเบนโซไดอะซีพีนเกินขนาดแต่เธอว่ายาในตระกูลนี้จะตรวจเจอในปัสสาวะและเลือดแต่ผลตรวจไม่มีเขาเลยคิดได้ว่าซิสโตนมันเป็นญาติกับเบนโซใช้ลดอาการรักษามะเร็งเม็ดเลือดด้วยคีโม แถมมันยังทำให้สูญเสียความทรงจำอีกเธอถึงได้หาวิธีรักษาได้ถูกต้องพรุ่งนี้ก็รู้ผลตอนเช้าเคทตื่นมาเห็นอเล็กคอพับหลับคาเก้าอี้เลยถามว่าใครเขาแนะนำตัวว่าดรอเล็กครอสตำรวจวอชิงตันดีซีลุงของนาโอมิครอสหายตัวไปสิบวันแล้วเขาทำท่าโล่งใจและขอบคุณที่เคทบอกว่าได้คุยกับหลานสาวเขาในงานแถลงข่าวเซธแฟนนาโอมิก็มาด้วยเขาพยักหน้ากับอเล็กซ์โล่งใจที่นาโอมิยังมีชีวิตอยู่ตำรวจก็ไม่คิดว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยอีกอเล็กซ์ว่าคนร้ายต้องมางานนี้อย่างน้อยก็ดูทีวีไซกลับคิดว่าเจ้านี่ไม่โง่หรอกไม่งั้นจับเขาได้นานแล้วเคทลุกขึ้นพูดด้วยตัวเองให้กำลังใจญาติของหญิงสาวที่หายตัวไปว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวังและขอบคุณเด็กๆที่ช่วยเธอขึ้นจากแม่น้ำอเล็กซ์คุยกับเคทเรื่องยาซิสโตนที่ใช้กับเธอมีศัลยแพทย์ตกแต่งที่ลอสแอนเจลิสสั่งยานี้ในนามหมอวิลเลียมรูดอฟสองปีก่อนหมอสั่งยาเยอะมากหมอวิลเลียมโตและเรียนแพทย์ที่นี่ในเมืองเดอร์แฮมนี่แหละเคทว่าศัลยกรรมตกแต่งไม่ใช้ยานี้ซะหน่อยเคทยืนยันจะบินไปด้วยทั้งที่อเล็กให้อยู่เฉยๆเธอว่าเธอรู้จักคนร้ายนั่นมากกว่าใครเธอก็เป็นเหยื่อถึงแม้ไม่นานพอจะถูกข่มขืนหนังตัดมาที่นาโอมิสีไวโอลินด้วยชุดราตรีสีดำหญิงสาวอีกหกคนต่างก็ใส่ชุดสายเดี่ยวคล้องคอนั่งฟังแต่ข้อมือถูกมัดไปข้างหลังบ้างมัดกับเก้าอี้บ้างคาสโนวาเดินใช้มือที่ใส่ถุงมือลูบไล้หญิงสาวแต่ละคนและเลือกสาวคนหนึ่งออกมาไม่มีใครกล้าขัดขืนอเล็กซ์กับเคทขึ้นเครื่องไปลอสแอนเจลิสแซมไปรอที่นั่นเขาพาเฮนรี่ตำรวจในพื้นที่แอบมาช่วยเรื่องนี้ทำกันเองผิดพลาดไม่ได้พวกเขาตามหมอวิลเลียมรูดอฟไปผับเห็นเขาพาผู้หญิงออกมาก็ขับตามไปถึงกระท่อมกลางป่าและบุกทันทีที่ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องพังประตูไปเจอผู้หญิงโดนมัดมือนั่งกับพื้นหมอวิลเลียมหนีออกมาก็ยิงเฮนรี่แซมวิ่งไปดูเขาอาการหนักอเล็กซ์วิ่งตามแต่หาจังหวะยิงไม่ได้เคทเห็นแบบนั้นก็รีบขับรถไปขวางรถจี๊ปของวิลเลียมรถชนกันอเล็กซ์รีบถือปืนมาขวางวิลเลียมกลับยิ้มแล้วเหยียบคันเร่งเขาโดนเฉี่ยวจนล้มทั้งรถทั้งหอตำรวจมาที่เกิดเหตุเฮนรี่กับหญิงสาวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอเล็กเจ็บแต่ไม่ยอมไปเอ็กซเรย์เคทให้กำลังใจว่าโชคดีที่ได้ช่วยผู้หญิงคนนั้นได้ทันพวกเขาไปตึกหลังใหญ่ของหมอวิลเลียมใครต่อว่าที่อุตส่าห์แชร์ข้อมูลให้แต่อเล็กกลับไปทำเองไม่บอกทำให้เฮนรี่ตำรวจในพื้นที่ต้องพักฟื้นถึงสองปีอเล็กยอมรับว่าเขาพลาดใครเลยบอกว่าเจอตู้แช่แข็งซ่อนอยู่ในนั้นทำชั้นเหมือนตู้โชว์มีเท้าสิบห้าคู่ในถุงสุญญากาศแต่เป็นเท้าซ้ายทั้งหมดมีข่าวตัดแปะติดอยู่ด้านหนึ่งเป็นเหยื่อของสุภาพบุรุษนักล่าเท้าอีกฝั่งเป็นเหยื่อลักพาตัวของคาสโนวาใครว่าเจอยาซิสโตนสามสิบหลอดหมอวิลเลียมเป็นคนทำทั้งหมดเลยหรือเปล่าอเล็กว่าฆาตกรมีสองคนคนเป็นเจ้าของพื้นที่อีกคนเป็นแขกพวกเขาประสานงานกันเขาชี้ไปที่รูปชายคนหนึ่งคนนี้ไม่ใช่เหยื่อเท้าเขายังอยู่ครบนั่นคือหมอวิกแซกคนที่เจออยู่สระว่ายน้ำมีข่าวรั่วถึงตำรวจหัวหน้าแฮตฟิลด์นำทีมตำรวจไปค้นบ้านของหมอวิกแซกก่อน เอฟ บี ไอ ซะอีกไซลงไปห้องใต้ดินที่มีห้องซ่อนอยู่ในนั้นมีเชือกกุญแจข้อมืออุปกรณ์อัดวิดีโอ หน้ากากด้านบนนี่ก็เห็นหน้ากากแขวนอยู่บนผนังในห้องสอบสวนหมอวิกแซกว่าเขาจะฟ้องอเล็กซ์และพวกตำรวจท้องถิ่นปัญญาอ่อนเขามีอะไรกับสาวๆมาเกือบร้อยคนชอบท่าแปลกๆสะสมได้เจ็ดสิบห้าแบบและไม่เคยทำร้ายใครอเล็กเอารูปให้ดูเขาบอกนั่นคือเมแกนเมอร์ฟี่กว่าจะมัดได้ถูกต้องก็สามชั่วโมงเป็นการสมยอมกันเขาว่าเห็นภาพนาโอมิแล้วยังล่ะคราวนี้อเล็กระงับอารมณ์ไม่ได้จับเขากระแทกกำแพงจนใครต้องมาแยกอเล็กบอกว่าหมอวิกแซกไม่ใช่คาสโนวาถึงภาพเขาจะอยู่บนผนังบ้านของหมอวิลเลียมมีผู้ร้ายสองคนแน่ๆคาสโนวากับหมอวิลเลียมพวกเขาสมรู้ร่วมคิดช่วยกันจัดฉากระวังหลังให้กันหมอวิกแซกเป็นแค่แพะที่เหมาะเจาะที่สุดเคทมั่นใจว่าคุกนั่นต้องอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเธอว่ามีผนังมีกำแพงเป็นอุโมงค์มีบันไดที่คนสร้างไว้เซตผู้ชำนาญพื้นที่ช่วยหาให้มีที่หนึ่งเป็นอุโมงค์ไปทั่วแต่ก่อนมีเรือนทาสห้องเก็บอาหารตรงที่เจอเคสมีบ้านหลังใหญ่ห่างไปสามกิโลเมตรพวกเขาเริ่มต้นค้นหาแถวนั้นนาโอมิไม่สบายชายหนุ่มที่เข้ามาคราวนี้ไม่ใส่หน้ากากเขาคือหมอวิลเลียมคนที่หนีและเป็นข่าวในทีวีเขาว่าคุณสวยเหมือนในรูปเท้านี่ก็สวยมากนาโอมิต้องสีไวโอลินให้หมอวิลเลียมฟังเขาตะคอกที่เธอทำได้ไม่ถูกใจมีเสียงเดินด้านบนวิลเลียมพูดว่านี่เป็นของสะสมแกสินะแต่โกธิกไปหน่อยใต้ดินออกจะล้าสมัยขี้ค้างคาวไม่ดีต่อสุขภาพสาวๆน่าจะเก็บพวกเธอไว้ในห้องเย็นของฉันคาสโนวารู้ว่ากระท่อมและตึกที่นั่นโดนตำรวจค้นแล้วเขาว่าแกไม่ควรมาที่นี่แต่หมอวิลเลียมแย้งไม่มีใครตามมาหรอกแกอยู่นี่ฉันก็อยู่นี่ได้ทั้งสองเริ่มเถียงกันคาสโนวาบอกว่าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าโรเทียนี่ราชินีคืนสู่เหย้าตายเลือดเต็มผนังฉันต้องไปตามเช็ดให้ยอมรับซะว่าฉันเนี่ยพี่เลี้ยงแกเลยแกน่ะตัวปัญหาวิลเลียมเอามีดออกมาจ่อคอนาโอมิเขาจับต้องหญิงสาวและจูบเธอเพื่อยั่วอีกฝ่ายคาสโนวายิงไปทางเขาสาวๆตกใจร้องเสียงดังอเล็กซ์ได้ยินเสียงก็วิ่งมาอย่างรวดเร็วคาสโนวาบอกเขาเล็งให้โดนก็ได้หมอวิลเลียมว่าแกมีผู้หญิงเป็นร้อยคนที่นี่ก็ได้แต่ถ้าไม่มีฉันแกก็โดดเดี่ยวอยู่ดีอเล็กซ์ยิงโซ่ที่คล้องทางเข้าทุกคนต่างตกใจเสียงปืนคาสโนวาบอกให้หมอวิลเลียมรีบหนีอเล็กซ์เจอวิลเลียมพอดีแต่เขายิงพลาดขณะตามก็เหยียบพื้นไม้ที่ผูกตกลงไปในน้ำด้านล่างขึ้นมาได้ก็เกือบตกไปอีกคราวนี้เห็นเหยื่อสาวล้อมวงอยู่ด้านล่างเขาวิ่งตามคนร้ายออกมาข้างนอกเกือบโดนรถบรรทุกชนมีปืนยิงมาจากป่าฝั่งตรงข้ามแต่ไม่โดนเขาตามเงาสองคนไปและยิงรัวๆไปโดนคนรั้งท้ายเป็นหมอวิลเลียมที่นอนอยู่อเล็กซ์ถามว่าเขาเป็นใครบอกชื่อมาวิลเลียมตอบว่าเขาเก่งมากคุณจะไม่พูดไม่ทันจบประโยคก็ตายซะก่อนตำรวจและ เอฟ บี ไอ มาค้นตามอุโมงค์เจอสาวๆที่มีรายชื่อบนบอร์ดคาสโนวากำลังหาข้อมูลเหยื่อรายใหม่หลักฐานยืนยันว่าเป็นเขาแน่นอนและโชคดีที่เขาไม่สวมถุงมือคลายยิ้มกลับศูนย์ได้เลยจากลายนิ้วมือจะได้คนร้ายตัวจริงอีกไม่นาน เซตนั่งยิ้มข้างเตียงนาโอมิ อเล็กซ์ทักทายเซตอย่างเป็นกันเอง เขาเอาไวโอลินมาให้หลานสาว พร้อมสายใหม่บอกว่าเพื่อเพลงใหม่ หลานสาวกอดขอบคุณเขา เคทกลับมาทำงาน เธอชวนอเล็กซ์ไปกินมื้อค่ำที่บ้าน เพื่อขอบคุณและอำลา อเล็กซ์มาเซ็นรับเรื่องเอกสารกับนิก ที่นับกระสุนได้ สิบเก้า นัด คนตายหนึ่ง คลายแถลงการต่อหน้าสื่อมวลชน ส่วนหัวหน้าตำรวจแฮตฟิลด์ชูไปให้เขาไซขับรถผ่าน แต่ไม่ได้ทักทายอเล็กมองงานที่จบแล้ว แต่ก็สะดุดอย่างหนึ่งเข้า เขาดึงแผ่นที่มีลายมือมาเทียบดูชัดๆ หน้าบ้านเคทยังมีตำรวจเฝ้าอยู่ มีรถมาที่บ้านเคทอีกคัน รถตำรวจที่เฝ้าอยู่เลยขับออกไป เคทยิ้มให้คนที่มากดกริ่ง แต่ไม่ใช่อเล็กซ์ เพราะเขายังอยู่โรงแรมอยู่เลย กลายเป็นตำรวจนิก เขาว่าเอาเอกสารมาให้ เธอเลยชวนเข้ามาในบ้าน กลับไปที่อเล็กซ์ เขาเห็นลายเซ็นของนิกลัสกิน มีลูกเล่นเหมือนของคาสโนวา เขาโทรหาเคทไม่ติด เพราะนิกเอาครีมตัดสัญญาณโทรศัพท์ เขารีบขับไปบ้านเคทอย่างเร่งรีบ นิกชวนคุยว่าน่าจะเอาขยะไปทิ้งตอนเช้านะ ทิ้งกลางคืนคนร้ายก็มาคุย รู้ว่าเราโกนขนบ่อยแค่ไหน เมนมาเมื่อไหร่ เคทเริ่มนิ่ง เขาหันมาพูดกับเธอ ดูถุงยางที่ใช้แล้วก็รู้ว่าไม่มีเซ็กส์สัก หกเจ็ด เดือน ตั้งแต่เลิกกับหมอผ่าตัดใช่ไหมล่ะ เคทมือสั่น นำเสียงของเขาตอนหลังดัดเป็นเสียงคาสโนวา เขาบอกเธอ คุณเป็นคนพิเศษ ผมเสียสละตามคุณอยู่หลายเดือน เขาจะข่มขืนเธอบนโต๊ะอาหาร แต่เธอสู้จนหลุดมาได้ และใช้กุญแจมือของนิกเอง ล็อกเขาเข้ากับโต๊ะแก๊ส ตัวเธอก็โดนนิกฟันเสียเลือดไปเยอะ เขาดึงจนสายท่อแก๊สหลุด เขาหันมามองเคทพร้อมตั้งท่าจุดไฟแช็ก แต่อเล็กซ์มาทันซะก่อน ขอให้เขาวางไฟแช็กลง ที่เขาไม่ยิงเพราะประกายไฟจากปืนจะทำให้แก๊สระเบิด นิกปั่นหัวอเล็กให้ยิง บอกว่าจะเล่าช่วงสิบวันกับนาโอมิให้ฟัง รับรองได้เลยว่าเธอไม่กล้าเล่าให้คุณฟังแน่ เขาหันไปราตรีสวัสดิ์กับเคทเพื่อจุดไฟแช็ก แต่อเล็กยิงผ่านกล่องนม นมกระจายเลยไม่มีประกายไฟ นิกตายคาที่ อเล็กเข้าไปดูเคท ดีใจที่มาช่วยเธอได้ทัน จบแล้วนะคะ กว่าจะรู้ว่าใครเป็นคาสโนวาก็เกือบจบเรื่องเลย คาสโนวามีความคิดเรื่องสยบผู้หญิงสวยและเก่ง ด้วยการลักพาตัวพวกเธอมาเป็นสาวในฮาเร็ม มีเพื่อนที่รู้ไส้รู้พุงคือหมอวิลเลียมรูดอฟ นักข่าวเรียกเขาว่าสุภาพบุรุษ เขาสะสมเท้าซ้ายของผู้หญิงสวยๆ หมอวิลเลียมสั่งยาเผื่อคาสโนวา พวกเขารู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียน ถึงจะทำงานคนละฝั่งของประเทศ แต่มักจะส่งข้อมูลอวดกัน พอดีหลานสาวของอเล็กครอสหายไป เขาถึงข้ามเขตมาสืบ เคทเป็นเหยื่อที่หนีรอดมาได้ สองคนร้ายตั้งใจโยนบาปให้หมอวิกแซก ผู้ที่นิยมสะสมเซ็กรูปแบบแหวกแนว แต่อเล็กรู้ทัน ยาที่คาสโนวาใช้กับเคท โยงไปถึงหมอวิลเลียม เขาหนีไปฮาเร็มของคาสโนวา ช่วงคนร้ายทั้งสองคนหนี อเล็กยิงหมอวิลเลียมตาย และจากลายเซ็นทำให้รู้ว่าตำรวจนิกรัสกินที่ทำงานด้วยประจำคือคาสโนวา นี่ก็สมเป็นโรคจิต ไหนๆก็จะถูก เอฟ บี ไอ จับได้ ก็ไปบ้านเคทเพื่อจะข่มขืนให้สำเร็จ แต่เธอเอาตัวรอดได้ สุดท้ายอเล็กยิงนิกหรือคาสโนวาตาย หนังสือเรื่องนี้แต่งทีหลัง Along Came a Spider นะคะ แต่สร้างเป็นหนังก่อน หวังว่าคงสนุก ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ ผิดพลาดก็ขออภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย